ไกด์ทำไมทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะเพื่อนรู้จักเหรอเพื่อนรู้จักเหรอ
อะไรนะ
รู้จักแขกรับเชิญเราด้วยเหรอเพื่อนรู้จักเหรอฝั่งหนึ่งเนี่ยมีหน้าที่ทำให้เขินอีกฝั่งหนึ่งอ่ะต้องห้ามเขินถ้ามึงเขินมึงต้องโอนตังค์ให้พวกกู
เขินละห้าร้อยมึงเคย
ห้าร้อย
มึงเคยดูในในเน็ตเขาแบบว่า
เออ
ยิ้มละห้าร้อย
ถูก
แต่เนี่ยเขินละห้าร้อย
คุณเคยใช้ผลประโยชน์จากการที่คุณเล่นเกมแล้วอาวุธหายโดยการมาเจอคนอื่นเขาไหมคะ
อุ้ย
จริงหรือไม่คะที่คุณชอบแอบไปเที่ยวกลางคืนแล้วโอบผู้หญิง
สุดท้ายเลยน้องมิ้นอ้อนอ้อนหน่อยแบบอ้อนอ้อนหวานหวานหน่อยเอาสบตากันแล้วแบบอ้อนหวานหวานหน่อย อ่ะอ้อนหวานหวานนิดนึง
ชอบเขาอ่ะ
อุ้ย
นี่คือเรียกเรียกที่รักนี่ตายเลยเหรอ ไม่เอาเดียวเดียวไกด์คุณลองมองหน้าเขาลองมองหน้าน้องมินแล้วคุณช่วยพูดประโยคหวานๆให้ผมสักประโยคหนึ่งว่า ถ้ามีโอกาสถือว่าถ้ามันเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณที่คุณจะได้พูด ผมอยากให้คุณลองพูดกับเขาหน่อย เรามีแขกรับเชิญก็บอกว่ามันเป็น special อี พี นะแบบว่าคือมันเป็นช่วงพิเศษเลยของเราคือต้องบอกเลยว่าแขกรับเชิญคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่เราคาดไม่ถึงว่าจะมาได้เราต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยครับผมก็เดี๋ยวขอเชิญแขกรับเชิญของวันนี้เราด้วยครับผมปรบมือครับปรบมือครับปรบมือฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแขกรับเชิญสวัสดีครับเปิดกล้องเลยครับเปิดเปิดกล้องเลยอุ้ยน่ารักอ่ะเสียงน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ย
แขกรับเชิญนะอุ้ยแซม
ไหวเนี่ยเนาะ
เอาแขกรับเชิญครับผมแขกรับเชิญครับผมมาแขกรับเชิญเราก็มาถึงแล้วนะครับผมแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเรา
สวยสาวสวยสาวสวย
ใช่เป็นสาวสวยน่ารักหวานใส แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเอ้ยไกด์ทำไมทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะเพื่อนรู้จักเหรอเพื่อนรู้จักเหรอ
อะไรนะ
รู้จักแขกรับเชิญเราด้วยเหรอเพื่อนรู้จักเหรอ
รู้จักรู้จัก
เอ้ยรู้จักเลยเหรอเออ
เขาชื่ออะไรอ่ะ
รู้จักแล้วอมยิ้มทำไมอ่ะผมถามเออรู้รู้แล้วรู้แล้วว่ารู้จักอมยิ้มทำไม
อันนี้ก็จริง
เออแต่น่ารู้จักแหละ
เรื่องอะไรเนี่ย
เอ้ยทำไม
พี่ดูเหวอนะพูดตรง
เออ
เหวอ
ทำไมทำไมแบบเขินแล้วอมอมข้าวเหนียวเล่นแก้มไหมเพื่อน
อ๋อสายสายล่าแบบเนี้ย
ไม่คิดว่าพวกมึงจะเล่นกันอย่างนี้ ไม่คิดจริงๆ
เล่นเล่นอะไร
เวอร์อยู่
เล่นอะไรวะ
ไม่พวกมึงเล่นกันอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ยเล่นอะไรคืออะไรเพื่อน
คืออะไร
ผมยังไม่เข้าใจเลย
เล่นอะไรไม่เออจริงอันนี้ก็จริง
อ๋อ
โอเคกติกาของเราวันนี้ไม่มีอะไรยากเพื่อนของของมึงเป็น special อี พี ไงถูกป่ะ อี พี นี้คือแบบว่ามึงไม่ต้องคู่ใครเลยเห็นว่าคนอื่นเขามีคู่กันเขาตีกันปุ๊บปั๊บปั๊บไปแล้วกติกามึงง่ายๆเลยเพื่อนฝั่งหนึ่งเนี่ยมีหน้าที่ทำให้เขิน อีกฝั่งหนึ่งอ่ะต้องห้ามเขินถ้ามึงเขินมึงต้องโอนตังค์ให้พวกกู
เขินละห้าร้อยมึงเคย
ห้าร้อย
มึงเคยดูในในเน็ตเขาแบบว่า
เออ
ยิ้มละห้าร้อย
ถูก
แต่เนี่ยเขินละห้าร้อย
ถูกเดี๋ยวพวกกูสี่คนจะไม่ได้คอยดูว่ามึงอ่ะเขินหรือมึงไม่เขิน
เออ
โอเคอ่ะอ่ะแขกรับเชิญครับแนะนำตัวหน่อยครับนิดนึงครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อมินนะคะ จากเพจมายูค่ะ M A A Y U U ค่ะ
ไกล ไปหาไปหา
ก็อมยิ้มแล้วพี่
ขอ react ด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้องมีหันหันข้างนะครับไหนไอ้ลองหันข้างหน่อยลองหันหันข้างคุย
ใกล้หันหันข้างมอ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 งเขาหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบหันข้างมองมองเขาเลยเหมือนมองเขาอะเหมือนมองเขาอะ เออโอเค
เขินแล้วเนี่ยเขินแล้ว
เออเออนี่ห้าร้อยนะนี่ห้าร้อย
แล้วเนี่ย
นี่ห้าร้อยนะผมบอกก่อน
นี่ห้าร้อยนะ
ห้าร้อยแล้วห้าร้อยนะอันนี้ห้าร้อยแล้วคือ
มันเริ่มแล้วพี่
เริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
มันก็ไม่ยากครับเดี๋ยวเรารบกวนให้เอ่อน้องมิ้นเนี่ยทำไงให้ทำไงก็ได้ให้ไกด์เขินอ่าแบบไหนก็ได้แต่ขอรบกวนแบบว่าเดี๋ยวหันข้ามกันนะทำแบบว่ามองมองหน้ากันเลยแบบมองหน้ากัน
อยู่ด้วยกันมองหน้ากันคุยกัน
มาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันแต่จริงคือไม่ได้อยู่แต่ว่าเราคือแบบแกล้งเหมือนมองหน้ากันตั้งแต่การสมบูรณ์ให้หน่อย
ห้ามเขินถ้าเขินละห้าร้อย
เขินละห้าร้อยนะ
โอนจริงนะครับบอกก่อนนะโอนจริงนะ
โอนจริงโอนจริง
ไม่เล่นนะพี่
ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นไม่เล่น
เลยช่วงนี้
เนี่ยแซวด้วยบอกให้
ไม่
เริ่มเริ่มก่อน
มองหน้าหันข้างเลยหันข้างมองอย่างนี้เลย
มองหัน
มอง
มองเลยมองกันเลย
เอออ่ะมา
อืมมองเลย
หันมองเข้ากล้องกันดิ
ไกด์จับกล้องให้ดีเลยครับผมไม่เห็นหน้าคุณนะ เออ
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 เริ่มไปดูก่อนเริ่มไปดูก่อนแบงค์
เริ่มเลยเริ่มเลยครับ
สายตาโคตรงามอ่ะ
พี่แม็กซ์เคยโชว์ให้ดูตาหนึ่งได้ไหม
อันนี้พี่กับผมพี่กับผมก็ได้พี่แบงค์พี่กับผมก็ได้
เออ
อ่ะสมมติพี่พี่เอาเองอ่ะโอเคโอเคปอโต้
ครับผม
จริงๆอ่ะเขาก็ชอบปอโต้เหมือนกันนะจริงๆเนี่ยเขาก็ชอบตั้งนานแล้วใช่จริงๆอ่ะเขาเปิดเขาเปิด stream ปอโต้ดูตลอดเวลา
บ้า
คือเขาเปิด
ถ้าถ้าอย่างนี้ปอดูแลห้าร้อยนะเขิน
ใช่ใช่อันนี้โดนแล้ว
ห้าร้อย
อันนี้โดนแล้ว
โดนแล้ว
ถ้าเกิดมีบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนี่คือโดนละห้าร้อย
โดนเลยห้าร้อยอ่ะเอาเลยครับน้องมิ้นจัดการเลยครับเริ่มเลยฮะ
จริงไหมคะที่พี่ไก่ชอบหลอกชวนผู้หญิงไปกินขนม
ตอบได้ตอบได้ตอบได้เพื่อนตอบได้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 
นั้นหรอ
เออตอบได้
นี่มันหินเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่จริง
เด้อ
ไม่คุยเขาพอเพื่อน
เฮ้ยแต่คุณไม่หันมองข้างอ่ะคุณต้องหันมองข้างผมไปดิ
คุณไม่มองผมเลย
เออ
ไม่จริงครับ
นี่
แล้วคุณเคยใช้ผลประโยชน์จากการที่คุณเล่นเกมแล้วอาวุธหายโดยการมาเจอคนอื่นเขาไหมคะ
อุ้ย
อันนี้โดนแล้วผมบอกให้
อันนี้โดนแล้วนะอันนี้โดนแล้วนะ
อันนี้โดนแล้วอันนี้โดนแล้ว
อันนี้โดนแล้ว
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยเพื่อนห้าร้อยบาท
ไม่นี่นี่ผมนี่ผมไม่ได้เขิน
คุณยังไม่ตอบเลยคุณยังไม่ตอบเลย
อะไรนะ
คุณไม่ตอบเลย
มีอาการแล้วเนี่ยคุณมีอาการคุณมีอาการเพื่อน
สรุปว่าจริงไหมครับที่คุณใช้เออที่เราพี่ถามไม่ตอบ
เออจริงไหมเออทำไมเกมเกมเลยวะเกมเลยอ่ะ
เออเกมอะไรเพื่อน
มันเป็นเกม จี ที เอ เพื่อน
ครับผมเหตุการณ์เป็นยังไงเหรอเล่าให้ฟังหน่อย
เออมันมันอาวุธผมหายไง
ครับผม
เอาวิดีเกมหาย
เออรวมๆก็ประมาณแปดหมื่นอ่ะ
ครับผม
ไทย
เยอะนะ
ตีตีเป็นเงินบาทเงินเงินจริงกันแปดหมื่นเยอะนะเยอะเลยอ่ะ
เอออ่ะแล้วไงต่อครับแล้วอืมแล้วไงต่อ
เออมันเป็นจังหวะที่ดี
ครับผม
เศร้าๆอ่ะก็เลยแบบอย่าหาคน
คนมากำลังซึม
เออใช่
ปลอบใจอาวุธของในเกมหายมันแพงได้ผลเหรอได้ผลเหรอ
เออได้ผลไหม มึงนี่มันได้ใจกูจริงนะไอ้ตัวเล็ก
เดี๋ยวที่มันแบบ
มึงนี่มันสุดยอดจริงนะ
โอนก่อนโอนก่อนโอนก่อนโดนแล้วห้าร้อย
ไม่เดี๋ยวทีเดียวเลยเดี๋ยวโอนทีเดียวเลยโอนทีเดียวเลย
เอาจำไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเขินหนึ่งเขิน
หนึ่งหนึ่งไว้ในใจละ
ดูแล้วอ่ะมีไปห้าพันก็มีวันเนี้ยห้าพันเนี่ยห้าพันก็มี
หนึ่งเขินนะหนึ่งเขิน
หนึ่งเขินแล้วอ่ะต่อครับต่อครับน้องมิ้นเอาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยอ่ะ
เอาแขกรับเชิญเหี้ย
เรื่องอะไรก็ได้ครับเฮ้ยแขกรับเชิญเอ้ยใช่ไหมเนี่ยแขกรับเชิญจะไปเขินนะ
ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขินแทนก็ไม่รู้
อ่ากูได้ห้าร้อยป่ะกูได้ห้าร้อยป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
เราก่อนจะสลับกันเดี๋ยวสลับกัน
มันเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวตามพี่ได้ถามไง
เรื่องอะไรที่แขกรับเชิญอยากเล่นได้หมดเลยครับได้หมดเลยเรื่องเรื่องเรื่องส่วนตัวหรือรู้อะไรเขามาก็ได้หมดเลยครับได้หมดเลยที่คิดว่าทำให้เขาเขินได้
จริงหรือไม่คะที่คุณชอบแอบไปเที่ยวกลางคืนแล้วโอบผู้หญิง
ไม่เคยครับ
เฮ้ยไม่
เฮ้ย
แน่นอน
เฮ้ยตอบเสียงแข็ง
อบซ้ายอบขวานี่เรื่องจริงปะคะ
จริงว่าเพื่อนเขาถาม
ไม่ใช่
ตายเลยเหรอช็อตเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาเรียกว่าลิงสู้
ลิงโก้ลิงโก้ลิงโก้ลิง
ไม่ใช่โอบแต่เป็นนั่งคอมใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ใช่โอบ
ประกบเข้าหน้า
ประกบเข้าหน้ากอดกันใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ไหม
เริ่มยิ้มแล้วนะเริ่มยิ้มเริ่มยิ้มแล้วนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนกัน
อ๋อไม่ใช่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 
เป็นเรื่องเล่าเฉย
ใช่เหรอคะแต่เขาเล่าเหมือนจริงมากเลยอะที่ได้ยินมา สรุปเรื่องจริงไหมคะ
เฮ้ยผมต้องมองผมต้องมองพวกผมผมไม่เกี่ยว
อะไรคุณไม่ได้อะไรคุณไม่ได้หรอกเอาจริงแล้วอ่ะไม่ต้องส่งสายตาความขอความช่วยเหลือไม่เอาจริงอ่ะ
เคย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 ครับเคย
อ้าวตอนแรกผมไม่ใช่
ตอนแรกผมไม่เคยไม่ใช่เหรอ
เออตอนแรกผมไม่ใช่
เมื่อก่อนเคยเคยมีเคยมีเมื่อก่อนเคยมี
อ๋ออดีตเคย
เมื่อก่อน
เคย
ร้ายร้ายร้าย
ร้าย
รั่วบอก
ผมอยากรู้เรื่องหมูมะนาวได้ไหมอะ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้นี่
โดนโดนนี่คุณโดนโดนแล้วนะพี่โดนแล้วนะ
ไม่
เมนูโปรดเพื่อน
คือเวลาไปที่ร้านพวกร้านเหล้าอะไรเงี้ย
ร้านเหล้าอ่าร้านเหล้า
ร้านเหล้า
เวลาเรากินเหล้ากินเบียร์เงี้ยมันก็จะมีมะนาวตามมาไงกินกินตามไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็นวอดก้าปะ
อ๋อ
เกลือเกลือมะนาว
มะนาวแล้วก็เกลือประมาณนี้
แล้วหมูอ่ะหมูยังไง
มาไง
หมูมาไงอะ
ใส่หมูลงในค็อกเทลด้วยเหรอปกติคุณกิน
มี
สูตรใหม่อะตลาด
เออรุ่นใหม่หรือเปล่า
เขินแล้ว
เทลไม่น่าใส่หมูปะ
ไม่ก็สั่งกับแก้มไงกับแก้มเวลาเรากินเบียร์เราต้องมีกับแก้ม
อ๋อแต่มันไม่มันจืดก็เลยบีบมะนาวใส่เป็นหมูมะนาว
ใช่ใช่
อ๋อใช่
อืม
ฟังขึ้น
เรื่องจริงปะคะเนี่ยจริงปะคะเนี่ย
เออไม่จริงครับ
สุดท้ายเลยน้องมิ้นอ้อนอ้อนหน่อยแบบอ้อนอ้อนหวานหวานหน่อยเอาสบตากันแล้วอ้อนหวานหวานหน่อยอ่ะอ้อนหวานหวานนิดนึง
ชอบเขาอ่ะ
อุ้ย
นี่คือเรียกที่รักนี่ตายเลยเหรอ เฮ้ยนี่คืออะไรที่รักคืออะไรอ่ะคุณอะไร
อะไรอ่ะนี่
ที่รักเขินอะไรอะที่รัก
เมื่อกี้หน้าของโทษเขียวครับเขียวหน้าเขียวเมื่อกี้
ไม่ใช่เรียกที่รักอย่างเดียวไม่ว่าแต่อย่าแตะคอผมแค่นั้นเองจุดเสียว
จุดเสียวแต่หนึ่งพันนะนี่หนึ่งพัน
หนึ่งพันแล้วนะหนึ่งพัน
หนึ่งพันหนึ่งพันนะพี่
สลับกันสลับกันสลับกันบ้างทีนี้ตาคุณไกด์ทำให้น้องมิ้นเขินบ้างครับเอาสักหน่อยครับคุณไกด์แบบสบตากันเลยครับสบตากันเลยครับสบตากันเลยครับอ่าหน้าที่ของคุณคือคุณทำให้เขาเขินทำไงก็ได้ให้เขาเขินครับเอาครับจัดเลยฮะ
อืม
เอา
มึงหลับมึงหลับไปเนี่ย
อะไรอ่ะ
ร้องก่อนดิร้องก่อนเลยขำรับได้เลยอ่ะ
ว่าอะไรกูวะเฮ้ยเมื่อกี้มีผู้หญิงมีผู้หญิงผ่านกล้องกูเปล่าวะ
ไม่มี
เฮ้ยพี่
ผ่านกล้องเลย
ไม่อะไรเลยนะ
ไม่มีนะเอาไม่มีหรอ
มีมีมี
แล้วกูอยู่คนเดียวด้วย
อยู่คนเดียวด้วยเหรอ
ไม่ไหวไหมเนี่ย
เมื่อกี้ใครเดิน
ไอ้มีบ้าตาฝาด
ไม่มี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 
ตาฝาดตาฝาด
เออตาฝาดตาฝาด
เอ่อ
เอาเดี๋ยวคุณไกด์เอา
จริงๆแล้วพี่ติดหนูหรือหนูติดพี่ครับ
เฮ้ยพี่ไม่น่าถามพี่ติดหนูหรือเปล่า
เอ้ยไอ้เหี้ยเขินเองด้วย
เออถามเองเขินเองพี่บ้าเนี่ย
ไว้มึงทำให้เขาเขินไอ้โง่
เอาอย่างนี้คืออะไรอ่ะอย่างนี้คืออะไรแบงค์ได้แต่เงินได้เงินปะเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะคือคุณอะไรของคุณเนี่ยผมคุณทำให้เขาเขินไม่ใช่คุณเขินเอง
เหรอขอโทษ
เออถ้าเขาเขินนี่สบตาเขาสบตาเขาด้วยสายตาโกรธเกรี้ยวสบตาเขา
เหมือนหันมองกันจริงเลยวะ
เสียงใครอ่ะ
ไอ้เสียงใครอ่ะ
ไม่ใช่เสียงใครอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงผู้หญิงที่ไหนอ่ะพี่
เมื่อกี้เสียงแม่น้องมิ้นเหรอครับที่เข้ามาเมื่อกี้
ใช่ค่ะนั่นใช่ค่ะไม่ใช่
อ๋อ
ตกใจอยู่ห้องคนเดียวด้วยที่เสียงผู้หญิงอะไรใครวะ
ตกใจเสียงผู้หญิงที่ไหนฮะ
เออ
คุณลองพูดหวานๆแบบแบบสมมติถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้มองหน้าเขาคุณอยากจะพูดหวานๆอะไรกับเขาสักหน่อย
เฮ้ยชอบคนนี้ว่ะอยากพูดอะไรหวานๆกับเขาซึ่งเขาสร้างความประทับใจกับเขาอะไรเงี้ย
สักหน่อยครับคุณไกด์
หนึ่งประโยคครับคุณไกด์
หนึ่งประโยคแบบมองหน้าเลยแบบมองหน้าถ้าเหมือนเหมือนเมื่ออยู่เหมือนถ้าแบบมีโอกาสได้มองหน้าเขาจริงคุณจะแบบมองหน้ายังไงลองสักหน่อยครับอะไรพูดเลยครับ
เที่ยวเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
เที่ยวเท่าไหร่คือเลย
คือเท่าไหร่ไง
คือเท่าไหร่มึงอ่ะบ้าเปล่า
ติดไปแล้วติดไปแล้ว
จริงๆมึงจะบ้าหรือไงมันคนเขาจะพูดประโยคที่คนที่เจอผู้หญิงที่แบบว่าเออเราชอบถามเขาคืนเท่าไหร่มึงไอ้ไอ้ควาย
มันเป็นวิธีรวบรัดผมว่าจริงๆแล้วอ่ะ
เร็วไงเร็ว
แล้ว
อาจจะเป็นวิธีของพี่ไกลหรือเปล่า
กูบอก
กินไปแล้วไงพังหมดแล้วสมอง
ไม่เห็นแบบเนี้ยนิ่งๆเนี่ยปีศาจปีศาจ
ได้หรอ
ได้ไงคะคุณรู้ได้ไงคะ
เออคุณรู้ได้ไงคะ
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ก็วันนั้นมังกรมันเข้าถ้ำไปไงไม่รู้หรอ
เฮ้ยพูดแบบนี้เฮียเป็นในๆนะ
มันมันมันไม่ธรรมดามันมีอะไรมากกว่านั้นนะ
ดูดราก้อนบอลมากไป
กูอยากรู้เลย
มึงรู้จัก
ดราก้อนบอลมากไปเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนรู้จักใครโดยอดอสูรปะ
ติดการ์ตูน
เว้ย
คุณโรคจิตเลยอ่ะ
ติดการ์ตูนดูรู้เลยเนี่ย
เออจริง
ดูหน้าที่กล้องดูหน้าที่กล้องก็รู้เลยเฮียโรคจิตโรคจิตว่าโรคจิตโรคจิตแน่นอนยังไงก็โรคจิตดูหน้ามันดิ
มึงเหมือนคนจีนอ่ะคนจีนที่มันอยู่ไทยอ่ะ
ไม่ใช่มันคือการแสดงเพื่อน
เฮ้ยมันคือชีวิตจริงเพื่อนที่ใส่จริงตั้งแต่มึงบอกว่า
คนจีนที่ออกมาหากินในเมืองไทยเหรอพี่
ใช่
จริงตั้งแต่มึงบอกว่าเที่ยวเท่าไหร่แล้วไอเวน
ใช่
มันจริงที่สุดแล้วเพื่อน
แม่บัวติชอบเล่นมุกกับมิ้นไง
อ๋อเหรอจะไม่
เอ้าเอ้าสรุปรู้จักกันเหรอ
รู้จักกันเหรอ
อ้าวรู้จักกันด้วยเหรอ
เออ
รู้จักกันเหรอพี่
รู้จัก
เอาว่าปกติปกติชอบเล่นมุกกับมิ้นนี่คือยังไงครับ
เอาเวลาเล่นมุกเล่นมุกอะไรครับ
เออเอาสักมุกหนึ่งสักมุกหนึ่งโชว์สักมุกหนึ่ง
มองหน้าด้วยดิมอง
น้องนมเล็ก
โอ้โหเหี้ยจริงไอ้เลว
มันเหี้ยจริงเลย
ไม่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 ไปจากตรงนี้เลยอ่ะ
เป็นเซอร์ยาวทั้งประหลอดเลยไป
คนแบบมึงไม่โดนกระทืบได้ไงวะเอ้าได้ไงวะ
คนจังไรจริงแล้วมึงนี่มันเหี้ยจริงนะ
มึงรู้ไหมว่ากูจังไรไหมอ่ะมึงอยากรู้ไหมว่าเขาพูดว่าอะไร
อะไรเอาว่าอะไร
อ่ะ
จะดีเหรอพี่แบงค์
เอาซะหน่อย
ที่พี่สื่อเล็กหนูยังไม่ว่าเลยที่พี่สื่อเล็กหนูยังไม่ว่าเลย
คลิปนี้กู on air ไม่ได้แล้วปีปี
ยาว
ยาวยาวเลย
ทั้งคลิป
ใช่ทั้งคลิปไม่รอดแน่นอนกูดูแล้วแน่โดนเออเรื่องคลิป
ตัว
เหี้ยจริงไม่เอาเดียวเดียวไกด์คุณลองมองหน้าเขาลองมองหน้าน้องมินแล้วคุณช่วยพูดประโยคหวานๆให้ผมสักประโยคหนึ่งว่าถ้ามีโอกาสถือว่าถ้ามันเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณที่คุณจะได้พูดผมอยากให้คุณลองพูดกับเขาหน่อย
เดี๋ยวหิวข้าวสั่งข้าวหน่อยดิหิวข้าวสั่งข้าวหน่อยดิ
โอ้หิวจริงผมว่าอันนี้
เออเนี่ยนี่น่าจะออกจากใจ
ผมว่าอันนี้น่าจะออกมาจากหัวใจนะฟังแล้วคือผมฟังแล้วผมรู้เลยว่าหิวจริง
จริง
เล่นกูปวดกล้ามสมองเลย
รู้เลยว่าเลียวอ่ะ
ใช่คือเลียวมาก
บวกบวกกับสีหน้าเขาคือรู้เลยว่าหิวจริง
จริงจริง
คือเป็นความรู้สึกในใจลึกๆถ้าเกิดมีโอกาสจะได้พูดกับเขา
ได้หิวข้าวครับ
ใช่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 ไอเด็กเหี้ยพังหมดแล้ว
พูดแค่ว่าหิวข้าวเหรอ
อ่ะ
คือผมพูดตรงมาตั้งแต่เริ่มเกมมาพี่ไกด์ยังทำให้เขินละเขินเองทุกช็อตเลยอ่ะเอา
ใช่กูยังไม่เห็นเขาเขินเลยนอกจากมึงที่เขินไอ้เหี้ยตัวเล็ก
อะไรอะไรอะไร
พี่แดนแนว
จ้องตาอย่างเงี้ยจ้องตาอย่างเงี้ยประกาศเล่นกันซะแล้ว
เรารู้จักกันมานานอ่ะมันไม่เคยเจอผู้หญิงแบบว่าอ่อนกับอ้อล้อกับมันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่
ส่วนมากมันจะแบบเจอผู้หญิงที่แบบว่านั่งปกติแบบพี่เมาไหมคะเมายังคะ
ใช่
อ๋อ
ใช่พี่กลับกี่โมงอ่ะวันนี้พี่กลับกี่โมง
ใช่กี่ดื่ม
ช่วยยอดหน่อยได้ไหมช่วยยอดหน่อยได้ไหมพี่
หนูหนูยังไม่ถึงยอดเลยอ่ะขนมไข่สองดื่มอะไรเงี้ยสาม
ยอดขาด
ใช่แต่แบบกับน้องมิ้นท์น่ะแบบใส่หวานเข้าหาอะไรเงี้ยมันก็เขินเป็นธรรมดา
อืมเออเด่นพูดน่าคิดนะ
แปลกใหม่แปลกใหม่แปลกใหม่
ที่ผมพูดตรง
ว่าครับผม
ผมต้องยอมรับใช่ไหมกับสิ่งที่เพื่อนๆพูดไงใช่ไหมสิ่งนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องยอมรับก็ได้เพื่อนไม่ไม่ต้องยอมรับก็ได้
ใช่
แต่กูมีเจ้าของร้านกูมีเจ้าของร้านมายืนยันกับมึงอะ
เฮีย เจนพูดอย่างนี้เพื่อนเสียหายเนี่ยที่พูดอย่างนี้มันเสียหายเนี่ย
เล่นแรงมากเลยนะ
โจ๊กโจ๊กโจ๊กนี่ขึ้นมาเพื่อความ
โจ๊กโจ๊ก
ใช่ใช่
ที่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงนะแต่เราไม่เคยมาพูด
ไม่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 ใช่ไอ้สัส
อ๋อเป็น
มา
อ่าเป็นเรื่องสร้างขึ้นมาไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่คล้ายๆความจริงใกล้ๆกันเลยอาจจะแจกดื่มเยอะกว่านั้นหรือว่าอาจจะมีการมั่วกามกันกว่านั้นหน่อยแต่ว่าคือเป็นเรื่องจริง
แต่มันพูดไม่ได้
ถึงใช่แต่มันพูดไม่ได้แค่นั้นเองครับผมยังไงวันนี้ยังไงครับผมว่าไงครับเฮ้ยโอเคครับผมยังไงให้น้องมิ้น
ไปคลิปเลยอ่ะ
อ่าให้เขาช่องฝั่งช่อง
นี่คือตอนนี้ตอนนี้คือทีมงานเขาไม่ให้คุณพูดแล้วคือตอนนี้หมดบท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 พูดคุณหมดแล้วคุณจบแล้ว
ตอนที่ให้พูดไม่พูดมันจะน่าเขิน
ใช่
ที่มาพูด
ไม่ได้แล้วหมดแล้วหมดพูดคุณหมดแล้ววันนี้คุณหมดแล้วโอเคครับน้องมิ้นครับฝากช่องทางการติดตามครับผม
ติดตามได้ที่แฟนเพจมายูนะคะ M A A Y U U ค่ะ
ครับผม
ใช่
แล้วถ้าสมมติสมมติเพื่อนพี่อยากจะไปส่งดาวให้ได้ไหม
ได้ค่ะได้เขาเคยมาส่งแล้วไม่ใช่เหรอคะพี่แบงค์เขาเคยมาส่งแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวไม่เคยได้ดาวจากเพื่อนเลยอ่ะ
ผมไม่เคยได้ดาวจากพี่ไกด์เลยนะ
อุ้ยรู้ไหมเนี่ยเพื่อนเพื่อนน้องๆตีมกันเนี่ยไม่เคยได้ดาวเลยนะ
สิบดาวที่สิบดาวก็ยังดีแวะมาไม่เคยได้ดาวเลยอ่ะ
เขาไปกดดาวให้หนูด้วยเหรอ
ใช่เขากดให้หนูสองพันดวงตอนนั้นหนูจำได้
มันดวง
น่ารักอ่ะ
ไม่เขาเรียกว่า test ระบบอยากรู้ว่ามันหักหักพันบัตรได้ไหมในเฟซบุ๊กก็เลยลอง
จะมาลอง test stream เพื่อน stream น้องเลยเหรอ
สิบดาวยี่สิบดาวอะไรเงี้ย
อย่าว่าแต่ดาวเลยติดตามไม่รู้ติดตามผมหรือเปล่านะ
ไม่เขาเรียกว่าชิมลางชิมลางหยอดไงเขาเรียกว่าหยอด
อ๋อหยอดหยอดโอเคครับ
ทำไมเป็นแบบยิ้มตอนนั้นเธอก็ชอบ
ดูสนิทกันนะทำไมดูสนิทกันเลยเธอ
เออดูสนิทกันจังเลยอ่ะเธออะไร
เธออะไรทำไมอ่ะ
เรียกเขาน้องมิ้นสิเรียกเขาน้องมิ้นเรียกเธอเธออะไรน้องมิ้นลองอ้อนขอดาวหน่อยครับปิดท้ายหน่อยว่าเออสมมติแบบมากดดงกดดาวเอาเท่าไหร่
เออคุณไกด์ส่งดาวให้เขาหน่อยได้ไหม
โอ้ยหมดบัญชีแล้วหน้าเนี่ยหมดบัญชี
หน้าก็หน้าก็ค่อยไปหน้าก็ค่อยไป
ใช่หมดบัญชีกูบอกให้อย่างเงี้ยหมดบัญชี
จะทำทรงนิ่งจะเก็บอาการไม่ได้อะ
ใช่เท่าไหร่เท่ากันนะอย่างเงี้ยเท่าไหร่เท่ากันนะแล้วยิ่งเจอสเปคนี้ด้วยอ่ะเท่าไหร่เท่ากันเลยนะ
หมดชัวร์
ใช่แพ้ทางโอเควันนี้ไงฝากไว้ด้วยแล้วกันกับรายการของเรา Attack All เรานะครับยังไงฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอเจอกันได้ครับผมยังไง
ฝากคนดูฝากคนดูติดตามช่องน้องเมนด้วยว่าไอ้ไกด์ไปส่งดาวจริงหรือเปล่าออนได้หรือเปล่าแล้วก็ถ้ามาเม้นในคอมเมนต์คลิปแล้วด้วย
อ่ะได้ครับผม
มันส่งจริงไหม
ถูกต้อง
ครับผม
ครับผมวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ